สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยอยู่กับ Infinix HOT 40 Pro เครื่องนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปพิเศษเลยนะ จะมาเล่น Roblox นะครับ ก็เล่นหลายๆ map นะครับ ที่เพื่อนๆขอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น BloxFruit map อื่นๆมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นช่วงๆไว้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนดูกันได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ ก็คือเอาเป็นเล่นแบบไม่ได้อัดหน้าจอละกันนะ ถ้าอัดหน้าจอเนี่ย FPS เนี่ยมันจะไม่ได้สูงมากนะครับ อันนี้เนี่ยมาเล่นแบบไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ แล้วก็เล่นแบบใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเล่นนะครับนี่ คือใครจะไปหามาเสียบก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขารองรับอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น map BloxFruit นะครับ map แรกเลย ก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ นี่คือแบบใช้เมาส์เนี่ยควบคุมนะครับ scroll เมาส์เข้าออกได้หมดเลยนะ แล้วก็ดู FPS Real Time ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด Setting ให้ดูก่อนนะครับ Setting เนี่ยผมตั้งเป็น 1 ขีดนะครับ นี่ 1 ขีดนะครับ คือเล่นได้แบบชิลๆสบายๆเลยนะ ดูดิ 50 เฟรมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด skill ดูบ้างนะ นี่ เฮ้ย เมื่อกี้มีแบบกระตุกกระตุกเลยนะครับ เมื่อกี้ อันนี้ warp นะ ลอง warp กัน โอเค นี่ อันนี้ ดาบอะไรไม่รู้ครับ ปึ๊บ นี่ เนี่ย อันนี้คือ1ขีดนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ นี่ ใครจะเล่นแบบไม่อัดหน้าจอเนี่ย เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ ดู 50 เฟรมนะครับ 56เดี๋ยวเราลองขยับการตั้งค่าดูนะครับ นี่ ขยับเป็นสัก เอาเพิ่มอีก 3 ขีดนะครับ ปึ๊บ โอเค เริ่มมีอาการแล้วนะ นี่ กราฟิกอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ดู พอปรับมาเป็น 3 ขีดแล้วเนี่ย เฟรมก็อยู่ประมาณ 40 นะครับ หายไปประมาณ เกือบ 10 เฟรมนะครับ นี่ แล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะ เป็น 60 เฮ้ย ลื่นอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ลื่นได้ไงอ่ะ ปกติมันต้อง กระตุกนะครับ นี่ ลองแบบ กด skill รัวๆดูนะครับ โอเค นี่ warp มา นี่ ฮึบ อุ๊ย นี่มีลงมาแบบ 30 เฟรมบ้างนะครับ เป็นบางช่วงนะ ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ ในแมป BloxFruit นะครับ ถ้าตั้งค่า 1 ขีดนะ อันนี้ผมลองตั้งแบบ 3 ขีดให้ดูเฉยๆนะครับ โอ้ย ตายเฉยเลยอะ โอเค ก็ เล่นได้นะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มอีกสักเป็น 5 ขีดดูนะครับ ตอนนี้มันเท่าไหร่ 4 แล้วนะ เราจะเพิ่มอีกสัก 2 นะครับ โอเค นี่ ภาพมันก็จะดูแบบ สวยขึ้นนะครับ ผมจะว่าไปที่อื่นนะ เดี๋ยวโดนนะครับ อ้าว ตกลาวาเฉยเลย นี่ เฮ้ย เฮ้ย มีกล่องด้วย ปึ๊บ เอ้า มันเด้งอ่ะ โอเค เราวาร์ปไป ตรงนี้แล้วกันนะ นี่ก็เล่นได้ดีเลยนะครับสำหรับ BloxFruit นะ นี่ ลองแบบกด skill รัวๆดูนะครับ เป็นยังไง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ BloxFruit นะ เดี๋ยว map ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเป็น map อะไรนะครับ มาดูกันต่อมานะครับ เป็น map King Legacy นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเหมือนจะใช้เมาส์ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ ก็มาดู setting กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแบบ1ขีดนะ มา ลองเล่นดูนะครับ ดูภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ map เนี่ยไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่นะ น่าจะต้องตั้งให้มัน สูงกว่านี้นะครับ นี่ เป็นไง นี่ครับ ลองบินดูนะครับ นี่ ก็ ลื่นไหมก็ลื่นนะครับ ดูดิ มันแบบ แช่อยู่ประมาณ 50 เฟรม 48 เฟรมนะครับ ดู เล่นได้เลยนะครับ นี่ มาครับ เดี๋ยวลองเพิ่มเป็น 5 ขีดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงปึ๊บโอเค 5 ขีดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ยังดูลื่นอยู่นะครับ ดูดิ ยังดูลื่นอยู่นะครับ แล้วก็พวกแมปฉากอะไรต่างๆเนี่ย โหลดขึ้นมาแบบเยอะอยู่นะครับ นี่ ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ ลองบินดูนะครับ นี่ อุ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะทำใหม่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับแบบนี้ เข้าไปได้ไหม มันจะเป็นคุกอะไรสักอย่างนะครับ ก็เล่นได้ดีเลยนะครับกับแมป King Legacy นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนเข้าแล้วไง จะหนีพ้นไหมเนี่ยให้มันช้าจัง เอาติด โอเค รอดแล้วนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับแมป King Legacy นะครับ ไป แมปต่อไปกัน ต่อมานะครับ เป็นแมป Blade Ball นะครับ ก็เดี๋ยว Setting เนี่ยผมตั้งเป็นต่ำสุดแล้วกันนะ นี่ 1 ขีดนะครับผม ซึ่งแมปนี้เนี่ยผมก็เล่นไม่เป็นอีกเช่นเคยนะครับ มันน่าจะต้องตีลูกบอลป่ะนะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ โอเค เราต้องกดอันไหนอะ คลาสสิกนะ มา น่าจะได้เริ่มเลยนะครับ มานะครับ ดู ต้องกดที่ลูกบอลนะ น่าจะใช่นะครับ เฮ้ย มันมีอะไรเนี่ย มีเคียวด้วยนะ ไหนบอลไม่เห็นมาเลย อุ้ยมันเร็วจัง อุ้ย ไม่เห็นมาหาเราเลยอะ ฮึบ ฮึบ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มาเหรอ อ้าว คืออะไรอะ ตายเลย นะ ก็เล่นให้ดูแค่รอบเดียวแล้วกันนะครับ มาครับ แมปต่อมานะครับ เป็นแมป Untitled Boxing นะครับ มา เดี๋ยวลองดูกันนะ อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย ล่วงเลยอะ นี่ครับดู frame rate นะก็ทำได้ดีเลยนะครับเกมนี้ ไม่ได้กินสเปคมากนะครับสำหรับ map นี้นะครับ อ้าวไม่โดนนะ โอเคนะ ทำไมมันเดินช้าจัง ปกติมันน่าจะเดินเร็วกว่านี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ map Untitled Boxing นะครับก็โดน KO เรียบร้อยนะ มาครับอีก map หนึ่งนะครับจะเป็น map Allstar นะครับก็เดี๋ยวจะเล่นใน story นะครับมาผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันหน้านี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนจะซูมออกได้แค่นี้ปะ โอเคไม่เป็นไรนะ เป็นแบบ normal นะครับ มันจะมาจากทางไหนอะ โอเคเราต้องลง น่าจะตัวนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับลงมาแล้ว เร่งสปีดนิดนึง เรามีตัวอากาศด้วย เราต้องไป อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม โอเค เอาตั้งไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันใช้500นะ ทันไหมเนี่ย โอเควางไปแล้วครับ น่าจะต้องตัวนี้ด้วยนะ ตัวที่มันให้ตังเรานะครับ ฮึบ แล้วก็ อันนี้ทำไมวางได้แค่อันเดียวนะ ลงตรงนี้ไป นี่ตอนนี้ก็ 38 เฟรม 40 เฟรมนะครับ นี่ ลงมาได้อีกแล้ว ทำไมกัน ต้องอัปเกรดเหรอ ผมไปอัพไอ้ตัวนั้นก่อนนะ เว้ย ตรงนี้แหลกนะ โอเค มา ผมก็จะลง ครับ นี่ลงไม่ได้ ปึ๊บ เฮ้ย อะไรอ่ะ น่าจะรอดอยู่นะครับทุกคน ผมก็ลงมั่วนะ ตอนนี้เฟรมเหลืออยู่ 19 เฟรมนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งแหลกนะครับอันนี้ คือแบบตัวละครมันเยอะนะครับ มันก็เลยแบบ ทำให้กระตุกนะครับ โอเค เราอัปเกรดตัวนี้มั่งนะ โอเคครับ ตอนนี้เวฟที่ 12 นะครับ อัปเกรดไปนะ ปึ๊บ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  ไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนเนี่ย นี่ปะ ไม่ใช่นะ เอาไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไง โอเค อัปเกรดเรียบร้อยนะครับ โอ้มาเยอะมาก ดูเงินดิ เงินเพิ่มแบบรัวๆนะครับ มาอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะ 6,000 นี่ครับ แล้วก็ นี่น่าจะตันแล้วนะ แหลกมากครับตอนนี้ แบบ โอเค เป็นคูณ3นะครับ โอ้โห ตอนนี้เริ่มเดินแทบไม่ได้นะ โอ้โห 9 เฟรม โอ้ 8 เฟรมนะครับตอนนี้ โอเค แมปนี้แบบสุดจริงนะครับ ตอนนี้คือ เดินไม่ค่อยได้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ พอเราหันหน้าไปทางนู้นนะ ดู 11 เฟรมนะครับ โอ้โห 9 มีต่ำกว่านี้ไหม โอ้โห 7 มีต่ำกว่า 7 ไหม โอ้โห ดูดิ ทุกคน สุดจัด เวฟที่ 15 นะ แพ้หรือเปล่าเนี่ย อ้าว เมาส์ขยับไม่ได้นะ โอเค ทำไมเมาส์ขยับไม่ได้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เทสให้ดูกัน 5 แมปนะครับ กับ Infinix HOT 40 Pro เครื่องนี้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมแปะพิกัดร้านไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ